สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิมานึ่งไก่ครับ นี่เป็นไก่ครับ พวกเครื่องเคียงต่างๆ มีตะไคร้ ใบมะกรูด พริก กระเทียม หอม หัวข่าจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วผมก็สิมานะครับ แล่ไก่ครับ ปาดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นของไผของมันครับ แล้วแต่ความถนัดไผมันนะครับพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับ ผมถนัดจั่งซี้ ผมก็สิแผ่ไก่จั่งซี้ครับ เขาเอิ้นคั่วนะ บ้านนอกเรา ภาคอีสานเขาเอิ้นคั่วไก่ครับ สิคั่วไปเรื่อยๆ พี่น้องสามารถเฮ็ดกินได้วันหยุดนะพี่น้องเนาะ อาหารง่ายๆ นะครับ เรียบร้อยครับ คั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมเอาไปล้างน้ำเรียบร้อยมาแล้วครับ ผมสิมาซอยตะไคร้ครับ ตะไคร้ผมสิซอยจั่งซี้ครับ มันจั่งสิตำง่ายเนาะ แล้วแต่ความถนัดไผมันครับ พี่น้องถนัดแบบใดก็เอาตามที่สบายใจครับพี่น้องครับ ผมก็สิหั่นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง หลังจากนั้นผมก็สิมาซอยข่านะครับ ข่าผมก็สิหั่นคือกันนี่แหละครับพี่น้อง ข่าผมบ่ใส่หลายนะครับ ใส่พอมันดับคาวได้ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับ หลังจากผมก็สิซอยครับพี่น้องครับ ก็ระวังมือแหน่จักหน่อยนะครับ ถ้าพี่น้องบ่ถนัดก็ซอยช้าๆ นะครับ ผมก็สิซอยประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราสิเอาไปตำอีกอยู่เทื่อนึงนะครับเนาะ หลังจากนั้นผมก็สิมาซอยใบบักกรูดครับ ใบบักกรูดเราก็แล้วแต่ความถนัดครับ ใหญ่น้อย บางคนอาจสิบ่ซอย แต่ผมสิซอยไปตำใส่ในครกนะครับ เพื่อความหอม มันสิได้หอมขึ้นอีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นผมก็สิมาซอยหัวหอมแดงครับ ใส่สองหัวครับ ผมบ่ใส่หลายนะครับเนาะ ใส่พอมีสีสันนะครับ ถ้าพี่น้องบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับ แล้วแต่พี่น้องเฮานะครับ ใส่สองหัว หลังจากนั้นผมก็สิใส่เกลือครับ ใส่ครกแล้วครับ พร้อมสิเริ่มตำนะครับ เกลือกับผงนัวนิดหน่อย ใส่บักพริกครับพี่น้อง พริกแห้ง กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตำนะครับพี่น้อง ตำนี่แล้วแต่พี่น้องเฮาสิตำละเอียดหรือบ่ละเอียดก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมสิเอาพอคลุกคลิกนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ พอมันเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับพี่ น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆครับ บ่มีวิธีรีตองอิหยังดอกครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดกินเองเฮาครับ หลังจากนั้นผมใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ผมซอยไว้นะครับ ผมจะลงไปตำอีกเทื่อนึงครับ ตำให้มันเข้าเครื่อง บอกง่ายๆครับพี่น้องเนาะ ตำไปจนกว่าเฮาสิพอใจครับพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ พอมันเข้ากันดีแล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จสิ้น เฮาก็สิเอาออกจากครกนะครับ นำออกจากครกไปคลุกกับไก่นะครับพี่น้อง เฮาได้เตรียมไก่ไว้แล้วนะครับเนาะ เอาไปใส่เนื้อไก่ที่เฮาเตรียมไว้ครับ พี่น้องมักบ่ใส่บักพริกแห้งก็บ่เป็นหยังนะครับ แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แต่ผมใส่พอมีสีสันหน่อยๆนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ผมก็สิใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะ ใส่ผงชูรสนำแน่หน่อยนึง รสดีครับ รสดีใส่ลงไปนะครับ แล้วแต่ความมัก ใส่ลงไป ใส่หลายมันสิเค็ม ซอสหอยนะครับ นี่คือเกลือนะครับ ซอสหอยนะครับ หลังจากนั้นคือน้ำปลาครับ น้ำปลาบีบใส่เลยครับเด้อ พอเสร็จแล้วผมก็สิมาขยี้ให้มันเข้ากันครับพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าเอามือหยุมๆนะครับ ครับ ให้มันเข้ากันเลยครับพี่น้องเนาะ ให้เครื่องผสมมันเข้าให้มันหอม ยามเวลาเฮาเอาไปนึ่งครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่คือเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาก็เอาขึ้นซึ่งนึ่งเลยครับพี่น้อง แล้วแต่ความเหมาะสมพี่น้องครับ สุกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ เรียบร้อย น่ากินบ่ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ